พา
ปลาบอล
พาเด็กน้อยมาเที่ยวเนาะค่ะ เหมือนเพื่อพาเด็กมาเที่ยวสวนสัตว์
แดดมันส่องหนา
แดด
ว่าไร
ขยบลบแดด
ส่งนะ โอ้ยปลาบอนจริงๆ
ปลาอะไรอ่ะยัง
อันนี้
หนึ่งสอง
ดูบรรยากาศพาเด็กเนาะ
ให้ลูกให้ลูก
ไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีลูกวัยรุ่นนานแล้ว
อ่าวัยรุ่นอเมริกานะคะ กับวัยรุ่นสกลนะคะ
ค่ะ โอ้ย
อ่ะหนึ่งสองสาม
ฝรั่งหน่อยตัวสนี่บ่เป็นผู้เบาหน่อยได้นี่
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปก่อน
อ่า
เออ
ดูผู้บ่าวเขาถ่ายรูปดูเนาะ
หัวใจเครื่องในเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นบ่
ฮะ
หัวใจเครื่องหน้า
นี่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 อย่างงี้อ่า
เอ อเออหนึ่งสอง
หัวใจครึ่งหนาหัวใจครึ่งเสี้ยว
ใจเลียดำว่าสันแม่นบ่นั่น
อ่า
ไปแต่งได้
โอ้ยมันก็บ่เอากันแบบเครื่องตัวน้ำเนาะ
คู่แม่เหมียวกับบ่มีบรรยากาศพาลูกพาเต่ามาเที่ยวจักเถื่อเด้อนี่ว่าลูกชาย มีแต่
ดีคืออันนี้ก็หนี
เออ นี่ไงแบแล้ว แบแล้วนี่
ถ้าไปซื้ออาหารกัน
อาหารแกะ เอ้า
เอาแม่เอาแม่ลูกไปหยิบเอา
อันนี้ไม่บอล
เดี๋ยวกูตามจ่ายตังค์
อายะกิน
อันนี้อันนี้กินกันนะ
อายะกิน
เอาแม่ลูกหยิบเอาแม่จะกี่บาทแล้วนี่กูจ่ายให้
โอ้ยแต่ตัง
เบะเบะเบะเห็นบ่นะ
ย่าหวานใช่ไหมคะย่าหวานใช่ไหม
อะไอ้บักข้าวโพด ต้นข้าวโพดเนาะ
เอาคั่วป่ะ
จักบาทแล้วคะจักอันเลย
มันชอบอะไรคะ
อย่า อย่ากิน
บักทั่วน่ะกินได้อยู่ส่วนผักยาว
โอ้ย
เพิ่นซื้อเอาจักมัดล่ะเอาไหมลูก
ทำไมนะสามารถแล้ว
สามมัด
อันนี้ที่เรามีรถอะไรเคี้ยวตลาด
แมน
จ้ะรู้จักอยู่บ่ผู้ใดผู้เบาหน่อยนักศิลปินมานะเพชรบ้านแพงหมอลำหน่อย <laughs> รู้จักอยู่บ่ ค่ะ เป็นอยู่สกลนครเฮาเด้อฝากติดตามเพิ่นเบิ่งเด้อผู้เบาหน่อยผู้ผ่าน
แต่ว่ากระโดดเขาขอบแพะเด้อแต่แพะสิดึงแห้งไปหน่อย
เออเออ
ไปใจเบิร์เลยมานี่หน่อยมานี่หน่อย
พุ่นเด้ทางพุ่นก็มีกำลังเรียนมาพุ่นเห็นบ่ยับไปพุ่นเออ
โอ้โอ้โอ้ไม่ยืนห้างเป็นตาญาติ
อุ้ยนะ
ญาติเนาะ
กำลังวิ่งมาเลยนะ
กินน้ำแน่อ้ายมันบอกว่ามากินน้ำแน่อาลีมาหันนั้นมาน่ะ
เออชุลมุนละ
ใช่ไหม
เอาแม่โจยเพื่อนทางพี่เอ้ย
จะปวดขาถ่ายรูปอยู่
กัดมือกูซะละ
ไอเองขายขำเลยคลิปนี้ทำไมพี่น้องก็สิวานมานี่นี่ ติงจะให้ไหม ให้
เอาไปแม่ไปให้แม่เนี่ย
ให้ตังค์เลย
เออ เหมือนพาลูกมาเที่ยว ไม่ได้พาแบบมีไม่มีเวอร์ชันนี้บู๊แบบนานแสนนาน <laughs> นานมาก ๆ เลยนะ <coughs> คู่กระได
แย่งกันเนาะ
แบ่งให้เอา บางตัวบ่ได้เลย
เออยืนดู
อันนั้นอันฟังข้างในน่ะคุณคุณคุณ
อืม ถ้าคุณกับแม่คือ
อันนั้นสิงโต
อุ้ย
กัน
โตอีหยังน่ะ
คือขวด
คือกัน
แพะ อันนี้แพะอันนั้นแกะ
ค่ะ อันนี้กระต่าย
อ๋อไอ้
ค่ะกระต่ายก็มีอาแคทกะอ่าอาแคทกับมวนเพราะอาแคทบัดนี้
เอาวันให้ลูก เออร้อยแขวรุดเด้อ วันยืนดู
ไผอ้วนบ่แม่นบอกเออเออ เอามันเอกระต่ายมันจะกินเป็นอยู่บ่ครัวมันกินบ่เป็นได้อันนี้มันแก่เมื่อเมื่อก่อนตรงนี้จะสวยมาก นี่ทางนู้นก็สวยแล้วนู้นนะทางเป็นบ้านนะพาผู้บ่าวหน่อยผู้ผ่านดอกกุหลาบก็มี เออกุหลาบแดง <laughs> อันนี้กุหลาบเนาะส่วนกุหลาบเพื่อนอุ้ยตัวเล็กๆนะลงมาทำแม่ตัวเล็กๆนะโอ้ยแย่งกัน มัน
นอนดึกแท้
<laughs> ขอบตาดำบ่เหมือนศิลปินเหมือน FC FC หมอลำเลยติโอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะฝุ่นฝุ่นฝุ่นนี่แหละเขาเจ้าก็ไปไถเอาเอาตะไอ้น่ะแบตเตอเลี่ยนน่ะ
อืมไงแท้
เงย โอ้ยไงงอนเลยโอ้ยโอ้ยฟันค่ะค่ะฝุ่นฝุ่น
โอ้ขอโทษค่ะ
แม่ง่องเลยถึงเนาะเอา
ยังไงงองเนาะเออโอ้ยเอา
เอายืนให้ไม้ด้วยให้ลูก
ว่าเหยียบหัวกันพุ่นบ่
อ้วนอ้วนมันอ้วนมันถือโทรศัพท์ฟังครับ
อืม
หนาคือสัตว์เลย
หนึ่งสอง
นู่นน่ะกำลังจะมาฝุ่นเต็มเลยนู่นนู่นน่ะนะ
ใช่
นู่นน่ะ
มาอุ้ยมีไก่คนนะ
โอ้ยฝุ่นฝุ่นอืม
เอาทีละอันก็พอไหม
มันจะขึ้นยิงเขียว
เอาเอาอย่าไปแกล้งได้
อิ่มละมัน
กินเองวันนี้กินเองกินเองคืออยู่
คุ้มละมันกินเอง กินไปตาเสียบเนาะ
คืออยู่เอ้า
กล้วยกล้วยกินบ่นี่หัวกล้วยนี่
กินแล้วก็ เจ้าของก็กินปะ
อืมเหยียบงูเหล่านี้ตัวดำๆเนี่ย
เธอโอ้อย่าดึง เฮงหลายเด้อเธอ เจ้าระวังเจ้าก็ติดเข้าไปในคอกเลย
อืม
อ่ะ
โอ้มันแย่งกันเนาะ
หัวหน้าลากอย่าเฮ็ดอย่า อย่าญาติกัน โอเคจ้า
โอ้ยเนาะ
คลิปนี้ใครก็ขอฝากเอาไว้ที่นี่คลิปหน้าค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ชายรักแต่ตัวนี้
ปีนมาล่ะ
เฮ้ยระวังมือ
ระวังฟันมันนั่นนะนี่
งับเด้อ
เออก็เอาไปไก่หักโอ้กะจะบอกนิ้วมันไปน้ำจากนิ้วแล้วเนาะ
แซ่บบอหนามันคือหมาเนาะ
เงาะตัดแต่นี้หมายเอาขี่
เอามันมีได้มาก่อนทางนู้นนะ
มันมันมีมาแค่
อืม
ไม่ใช่ เอาไปไหนแล้ว
หมาตัวใหญ่ก็มี ยังมีหมาอยู่บอกคะ นี่ไง มาละ
เอาไงม้าอยู่ข้างใน
มันขี่ได้ไหมน่ะ
ขี่ได้อยู่บอกคนว่ามันก็ขี่บ่ได้แล้วเนาะย่านตก มันบ่มีบางเหียนมีแต่หมาซื่อๆ
เก้าอี้ไหมแม่มันควัน
บ่แม่นควันได้นี่มันไง อืม
บายบาย
น่าไก่แจ้ก็มีนะคะพาผู้บ่าวหน่อยผู้พาดเพิ่นมาเบิ่งแพะค่ะ เบิ่งแพะเบิ่งแกะ อ่ะอ่าครัวแมวกับเป็นความสุขเล็ก ๆ น้อยๆเนาะที่มอบให้กับเด็กๆเนาะที่รักเหมือนลูกชายผู้หนึงบ่มีลูกชายผัดได้ อ่า ได้แพะหน่อย
เฮ้ยไอ้พวก
อ่าแม่ อุ้ย
ร้องอย่างนี้อ่ะ
อุ้ยตะโกนอะไรอะ bye bye กลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อ。